มาคุณโทนี่
สวัสดีครับ Hi, my name is Tony. I'm 49 years old now, and I work in IT.
IT here Thailand
ใช่ครับ ใช่ครับ in Bangkok.
Oh, can you speak Thai?
นิดหน่อยนะครับ
นิดหน่อย How did you meet?
<laughs> We met in a bar. I was out on my birthday. It was my 45th birthday. I had all of my friends with me, and I saw this beautiful smile in a bar, and I started talking to her, tried to get her to come out with me and enjoy, but she refused. So we swapped line. And then 3 days later, we went on a date, and we started dating, and everything went from there, and it's beautiful. <laughs>
เจอครั้งแรกในงานวันเกิด
ประมาณ 3 วันเขาก็ชวนเราออกเดทใช่แล้วก็เราก็นั่งคุยกันแต่เราก็คุยกันไม่รู้เรื่อง ก็พูดภาษาอังกฤษไม่ได้ ก็เหมือนแบบคำถามหนึ่งใช้เวลาประมาณเป็นชั่วโมงเพราะเราใช้ Google Translate
อ๋อแต่คุณก็ใจถึงเนาะคุณก็ไปเนาะ
มันรู้สึก relax นะคะ รู้สึกว่าอยู่กับเขาถึงจะไม่เข้าใจกัน แต่ก็เหมือนแบบเราอยู่ด้วยแล้วเราสบายใจถึงจะพูดกันไม่ได้แต่เราก็สบายใจ หลังจากคบกันประมาณ 3 เดือน เขาก็บอกว่าเออคุณต้องไปเรียนภาษานะ
3 เดือนนั้นคุณส้มก็อย่างเงี้ยคุณโทนี่
ใช่ ใช่
ใช่ใช่ใช่
ใช่
คุณโทนี่บอกว่าโอ้กูไม่ไหวแล้ว
body language ไม่เข้าใจแล้ว
ไปเรียนมึงไปเรียนด่วนเลย
ใช่จนเขาให้เหตุผลมาเหตุผลหนึ่งว่าเออคุณต้องไปเรียนนะ ผมอยากรู้จักคุณมากกว่านี้ เราจะได้เข้าใจกันมากกว่านี้ เราจะได้แบบเหมือนพูดอะไรที่มันลึกซึ้งกันมากกว่านี้ไม่ใช่แบบผิวเผินงูงูปลาปลาอะไรอย่างเงี้ย
ในที่สุดได้เรียนไหมฮะ
เรียนค่ะ ก็ได้คอร์สแบบเร็วสุด 3 เดือน แล้วเราก็พูดได้เลย
มีแฟนฝรั่งไงพูดได้เลย
เก่งมาก
เก่งมาก
ใช่
ยูอะต้องไปเรียน
เรียนสถาบันไหนครับเรียนสถาบันไหนเดี๋ยวจะส่งยายอ้วนไปเรียนมั้ง
เรียนที่ไหน
What's it English ค่ะ
โอเค
แม่ต้องมีผัวฝรั่งด้วยเขาถึงเร็วขนาดนี้
ขอยืมเขาแป๊บได้ปะล่ะ
ไม่ได้ไม่ได้เราหาใหม่สิแม่
Are you married?
Yes, we are married. Married for 3.5 years.
เขาใส่แหวนไงใช่ไหม
ใช่เขาใส่แหวนเขาแต่งงานแล้วเขาแต่งงานทั้งคู่แล้วดู
แต่งงาน
นานไหมกว่าจะได้แต่งงานกันฮะ
ก็ 9 เดือนค่ะ
9 เดือน
ใช่เขาขอรู้สึกวันนั้นที่เขาขอแต่งงานเป็นวันฮาโลวีน
ว้าว เพราะอะไรอะครับคุณโทนี่
เรื่องทั้งเรื่องมันเป็นแบบนี้ก็คือว่าช่วงต้นเดือนตุลาเนี่ยพอดีเพื่อนมาจากต่างประเทศแล้วเขาอยากจะไปไหว้ช้างสามเศียรที่เอราวัณเราก็เลยไปกับเขาเราไม่เชิงพูดว่าขอแต่เราพูดว่าเออเนี่ยผู้ชายคนนี้เป็นผู้ชายคนแรกของลูกนะ ถ้าเขาเป็นเนื้อคู่จริง ๆ ขอให้เขาขอเราแต่งงานภายในเดือนนี้
แล้วเป็นไงฮะ
ก็วันที่ 31 วันฮาโลวีนวันสุดท้ายพอดีเลย
ต้นเดือนปลายเดือนกูขอเลยอู้ตายแล้ว คุณรอที่นี่กันแป๊บนึงนะฮะ
ไปไหน
ไปช้างสามเศียรฮะ ทำไมอ่ะ
เผื่อได้
อ๋อ
แม่ไปด้วย ชอบตรงที่มีการระบุช่วงเวลาไว้ด้วยแล้วท่านก็รีบให้ด้วยตรงนี้ไหนๆวันนี้มารายการเราแล้ว Do you have anything to tell her?
Yes. I fall in love with you every day, more and more every day. Ever since that first day when you caught me with your smile. And your strength and your love has brought me all the way through these 4.5 years that we've been together. And I just wish that every day I can love you more and more every day, darling.
I love you.
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะฝากมาดูด้วย
ฝากไปไหนกันช้างเอราวัณเดี๋ยวมา
ไปไหว้เผื่อด้วย